ง คงสภาพในเรื่องคุณภาพ และระยะเวลาที่ เหมาะสมที่จะไปถึงลูกค้าปลายทางด้วยอย่างสินค้าที่มัน บูดเสียเน่าง่ายท่านอาจจะไปเครื่องบินก็ได้ สินค้าตัวอย่างสินค้าแฟชั่น ที่ว่ามันเป็นแฟชั่นทันสมัยเลยจะต้องส่งไปแสดงประเทศเวียดนามให้ได้จะต้องส่งไปแสดงที่ฮ่องกงให้ได้ ท่านก็ควรจะเลือกใช้ลักษณะที่มันรวดเร็วก็คือไปทางเครื่องบิน แต่ถ้าแบบเป็นสินค้าที่มันโอ้เป็น container tank เนี่ยเห็นไหมครับเป็นส่งสินค้าอันตรายอย่างเงี้ย คือไปเครื่องบินเขาก็ไม่รับ นะฮะมันต้องไปทางเรืออย่างเดียวแต่ถามว่าทางเรือมันไปได้เลยไหมบางทีก็ไม่ได้นะสินค้าพวกนี้ก็ต้องรอก่อนว่าโอเค เอ่อแท้งใหญ่ๆเหมือน แท้งที่ขนรถขนปูนบ้านเราที่เราเห็น มันมันไม่ได้ไปง่ายมันต้องจองนานอ่ะ เป็นเดือนก็มีกว่าจะมีกว่าจะมีสเปซให้เรา ก็ต้องใช้เวลาในการเตรียมการพวกนี้ด้วยเรื่องขนส่งก็สำคัญ สินค้าบางอย่างจำเป็นต้องใช้ตู้ที่มีการรักษาคุณภาพ เช่นความเย็นอะไรพวกนี้สินค้าซีฟู้ดสินค้าแช่เย็นแช่แข็ง สินค้าบางอย่างที่มันสด จะต้องไปถึงมือลูกค้าอย่างทุเรียนบ้านเราอะไรพวกนี้นะฮะ มันก็ต้องมีการควบคุมอุณหภูมิทำความเย็นให้มันพอเหมาะพอควร พอไปถึงปลายทางแล้วสินค้าของเราถึงจะคงสภาพความสดและก็คุณภาพถึงผู้ ผู้บริโภค นะฮะ มันก็มีหลายอย่างนะฮะ ทั้งเรือทั้งเครื่องบินรถรถไฟ นะฮะกำหนดเวลาเข้าหรือออกอย่าง อี ที ดี อย่างเงี้ยฮะ อี ที ดี ก็คือวันที่ส่งออก วันที่ส่งออกวันที่ส่งออกที่ที่สินค้าตอนนั้นตู้คอนเทนเนอร์ของเราไปอยู่บนเรือจริงๆเรือมันออกเมื่อไหร่ อ่ะอันนั้นคือเขาเรียกว่า อี ที ดี ก็คือวันประมาณการว่าเรือจะออก นะฮะ เอ ที เอ ก็คือวันที่เรือถึง ถึงประเทศปลายทางนะฮะท่าเรือที่ปลายทางก็จะมีกำหนดระยะเวลาอยู่ นะฮะอันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการวางแผนเรื่องการขนส่งนะฮะ บางประเทศนะครับ คือไปประเทศเดียวกันอ่ะ แต่ port มันคนละ port เนี่ยระยะทางมันก็ต่างกันเวลาในการขนส่งมันก็ต่างกัน อย่างฟิลิปปินส์ไปมะนิลาในประมาณ สามสี่ วันแต่ถ้าไปอีก port หนึ่งอย่างเซบงเซบูอะไรพวกนี้ฮะมันก็จะต้องเพิ่มเวลาให้มากเข้าเนื่องจากว่าบางบางบางที่บางประเทศบางท่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ ไปตรงนั้นได้โดยตรง ก็ต้องมีการ ขนถ่ายหลายรอบหลายครั้งเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่า ถ้าเผื่อเป็น แอล ซี แอล ท่านต้องมีในเรื่องเกี่ยวกับ packing list เข้ามาเกี่ยวข้องท่านต้องมี ship mark shipping mark เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ เกิดมาตั้งเยอะแล้วนะยังไม่ถึงตัวสินค้าเลยอ้าวมาพูดถึงตัวสินค้าแล้วกันนะครับตัวสินค้าเนี่ยถ้าเราจะค้าจะขายนะครับมันต้องดูก่อนว่าสินค้าของเรามันคืออะไร นะฮะสินค้าที่เราคืออะไรต้องตั้งคำถามเลยฮะคือทุกวันเนี่ยเราเราอาจจะไม่ได้ตั้งคำถามกับพวกนี้หรอกค้าขายภายในประเทศเนี่ยเราซื้อ ไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่เราซื้อข้าวซื้อของฝากอะไรพวกนี้มันก็ปกติธรรมดานะค้าขาย ซื้อมาขายไปจบ แต่ถ้าเกิดการค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันมีเอกสารเข้ามาเกี่ยวข้อง สิ่งที่ท่านต้องคำนึงก็คือว่าตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าที่เราจะค้าจะขายกันนะ มันอยู่ตรงไหนมันต้องมีพิกัด มีพิกัดก็คือตัว เอ่อ เอส เอส Code ก็คือ Harmonized System Code เข้ามาเกี่ยวข้องหรือพิกัดอัตราศุลกากรเมื่อเช้าถ้าท่านขับรถมานะ รถท่านใดมี จี พี เอส ติดตัวอยู่อะไรพวกนี้ท่านก็จะรู้ว่า ลักษณะมันก็คล้ายๆกัน นะครับตัวสินค้ามันก็ต้องมีพิกัดอยู่ มีหมวดหมู่ของมันอยู่เพื่อให้รู้ว่า สินค้าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยในระเบียบเรื่องการนำเข้าหรือส่งออก มีกฎหมายอะไรที่ควบคุมดูแลอยู่ ทั้งเข้าทั้งออกนะครับผมผมขอย้ำแล้วกัน ส่งออกก็เหมือนกันมีสินค้าบางรายมีสินค้าบางอย่างที่ไม่อนุญาตให้ส่งออกเลย ตรงนี้เขาเรียกว่าสินค้าที่มีมาตรการควบคุม นะฮะ บางรายการ ส่งออกได้ต้องขออนุญาตก่อน บาง